เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่ แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่นี้ แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ ครับ ครับ และถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงล่ะ อยากรู้ไหมพวกเราจะทำยังไง ครับ คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทาน สุดท้ายก็โทษกัน ในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเรื่อยๆถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะรู้จักคำว่า